ขอบตาโปคือพ่อไปงัวแม่นี่ ตัวสีหั่น แต่เบิ่งกันแล้วมันบ่ทันแจ้งขึ้นมา
นอนว่าสิฝันก็บ่ฝัน มันสิฝันเอาเลข เด็กไปมันอยู่
โอ้นมแม่ เต่ามันเป็นน้ำผลึกผลือแท้ น้ำนมมันดีนะ
เช้าเฒ่าลงกับไปเบิ่งงัวกันเด้อเพิ่นว่า เอาบางตาคือเป็นจั่งซั้นเด้ ม่นเนาะ บางตามันบ่ดำแหม
บ้างตามุ่นตาใหญ่ตาปู
อือ ม่นมึงกึ่งอยู่พู้นน่ะ
ตาปู
มันบ่คืออันอีลูกอีแม่นั่นเด้ สิเบ่งน้องออกบ่
บางตา
มันเป็นหูบางขาวๆมึงกึ่ง
<coughs> บางตาซุ่มใส่แว่นตาดูดูโดนโดน
นั่นแหละ ต้องแยกไฟหนีมันขาวนะบางตามัน
มันแห้งแล้วซื่อดอก
โอ้มัน
จากดมแม่แล้วบัดนี้
นั่นน่ะก็เดือหานมตัว
โอ้หูยาวเว้ยงัวตัวนี้ เอาคืออีนั่น
นมของอีหลีแบบหมดนี่นมย้อนใต้สายเลย
สิ้นเดือนก็สิ้นเดือนอีหลีเนาะ
ก็กาใช้สิ้นเดือนล่ะ
มันกินหยัง
เที่ยง กับน้ำ
ลุกลุกลุกอ๋อ
อยากลุก
แม่ไปเรียกกันเพิ่น
นอก
ปาดถูกปัน
นอกไหม
ปันอันนั้น <coughs> ปันอันบ่แม่นงัวแดงเป็นดำรถ แต่ว่ามันใหญ่ขึ้นมาสีมันเป็นแบบใด
คนเหตุให้อย่าหวง หมาบ่
บอกง่ายก็เอื้อยอยู่ดอก แต่พอท่านเห็นตำหนิมันวะงัวแม่น้อยแม่นี่
มันบ่ทันแจ้งบ่ทันได้เห็น
ตัวลูกอีแม่นั่นมันเห็นบอลขาวแผลไว้ นี่บ่มีขาวเลยนี่ ยังบ่ทันลุกขึ้นขึ้นมาแล้ววะ
อีมีนาเลขออกพอดีเลย ประตูมือเลขสิออกอีมีนาวันที่1
แม่ก็คือบ่เข้มแต่ว่าให้ลูกนั่นดีวะ พวกนั้นเขาจังว่าดำ
อีนี่ก็พร้อมสิสมมาได้ขึ้น
นี่แม่นี่ก็ขึ้นอีกแล้ว
มึงอีนั่น
เอาบักแจ็คพอตแล้วมาใส่วันนี้ตัวนี้จังเสือบอกกัน CY มาใส่
มึงตาเพิ่นดูอีน่ะ
CY บ่มี
ทายเอาเทิงอีนั่นเป็นหยังให้มันเบิ่งหมึกอยู่ มีน้องมีเอื้อย มึงตามัน
<laughs>
ได้ 14 มื้อยังบ่ฮอด3
ตัวนี้เข้ม
เดือน
เข้มกว่าตัวนี้เว้ย เบิ่งตัวนี้มัน ตอนนี้คือมาให้เข้มหรอมะ ออกยามคืนอีแม่นี่อีใหญ่อีนี่ออกยามเช้าโอ้ยยามแลง
หามานั่นขึ้นมันสูง
นี่หลังแตกแล้วนี่ หลังไปเหล่งปิงเลย ปานงัวผู้ใดมาเห็นก็ได้